อันนี้ก็เป็นละครตามคำขอจากคนดูช่องเรา โดยขอเรื่องแม่บ้านสุดสวยกับนายจอมเย็นชา พระเอกชื่อภานุ นางเอกชื่อแตงกวา งั้นไปดูกันเลย
ฉันชื่อแตงกวาเป็นดาวโรงเรียนในโรงเรียนนี้ ซึ่งตอนนี้มีคนนัดฉันมาที่นี่ ไม่รู้ว่าเขานัดฉันมาทำไมนะ รุ่นพี่คะนัดฉันมาทำไมที่ดาดฟ้า คือว่าพี่ชอบน้องนะ เป็นแฟนกันนะ ไม่ได้หรอกค่ะ หนูไม่ได้ชอบพี่ ทำไมน้องไม่ชอบพี่ พี่ผิดอะไรหรอ พี่ไม่ได้ผิดอะไรหรอกค่ะ แค่หนูไม่ชอบเฉยๆงั้นหนูขอไปก่อนนะคะคุณพี่ ไม่นะน้องแตงกวา
ตอนนี้เธอก็ได้กลับมาที่หอพัก โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าชีวิตดาวโรงเรียนกำลังจะจบลงในเร็วๆนี้
ลูกแม่มีเรื่องจะบอกน่ะ มีอะไรเหรอคะคุณแม่ คือว่าแม่ติดหนี้เขาและเอาเงินไปใช้เขาไม่ได้ แม่ก็เลยต้องเอาลูกไปเป็นแม่บ้านน่ะ แม่ขอโทษนะลูก ว่าไงนะคะ คุณแม่หนูยังเรียนไม่จบเลยนะคะ แม่ขอโทษนะลูก ทำไมชีวิตดาวโรงเรียนของฉันถึงจบลงอยู่แค่นี้ล่ะ ไม่จริงน่ะทำไมชีวิตดาวโรงเรียนของฉันถึงจะสั้นขนาดนี้ ลาก่อนนะหอพัก วันนี้ฉันคงต้องเก็บกระเป๋า บ้านคนรวยนี่มันสวยแบบนี้นี่เอง นี่เธอคงจะเป็นแม่บ้านคนใหม่สินะ เข้ามาบ้านได้เลย ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณชาย ว่าแต่ทำไมคุณชายถึงต้องทำหน้าบึ้งตึงตลอดเวลาด้วยคะ อันนี้มันก็เรื่องของฉันเธอไม่ต้องยุ่ง ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อแตงกวาค่ะ แล้วคุณชื่ออะไรเหรอ ผมชื่อพานุ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณพานุ แตงกวาต่อจากนี้เธอจะเป็นคนใช้ของฉันนะ ค่ะ คุณชายพานุ คุณชายพานุคะ เอาน้ำมาให้ฉันหน่อยค่ะ นี่เธอทำอะไรของเธอ ฉันต่างหากที่ต้องใช้เธอน่ะ ได้ไงล่ะคะ ก็คุณชายบอกให้ฉันมาเป็นคนใช้ ฉันก็ต้องใช้คุณชายสิคะ นี่เธอลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ แค่ล้อเล่นเองค่ะคุณชาย จริงจังไปได้ นั่นคุณชายกำลังเล่นเปียโนอยู่เหรอคะ คุณชายเก่งจังเล่นเปียโนเป็นด้วย ก็แน่อยู่แล้วสิ พ่อแม่ให้ฉันเรียนเปียโนตั้งแต่เด็กเลย คุณชายนี่เก่งจัง ถ้าใครได้เป็นแฟนคงจะโชคดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยเต้นประกอบเพลงให้นะคะ คุณชาย นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เธอเป็นคนแรกทำให้ฉันยิ้มได้เลยนะเนี่ย บ้านคนรวยนี่กว้างจริง มีอะไรให้ทำความสะอาดตั้งเยอะเลย ดูสิ วิวข้างนอกก็สวย ตรงนี้ก็ดี เฮ้ย อยากอยู่บ้านแบบนี้มานานแล้ว รูปภาพราคาตั้งหลายล้านเลยเนี่ย ก็มีด้วย บ้านนี้กว้างด้วยนะ ทำความสะอาดไม่หวาดไม่ไหวเลย วิวข้างล่างก็สวย รีบทำความสะอาดดีกว่า จะได้ไปพักผ่อน ห้องข้างในจะสวยมากแน่เลยดูจากข้างนอกเนี่ย เฮ้ย ไปดูห้องข้างในด้วยดีกว่า นั่นไงไปดูด้วยดีกว่าห้องข้างใน ห้องข้างในโอ้โห บ้านคนรวยนี่มันสวยแบบนี้นี่เอง ดูสิ ห้องนี่ก็กว้างกว่าบ้านฉันแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย กว่าจะทำงานเสร็จนี่มันเหนื่อยจริงๆเลย คุณชายคะนอนก็ไม่ห่มผ้า เดี๋ยวฉันจะช่วยห่มผ้านะคะคุณชาย งั้นฉันขอไปก่อนนะคะ หลับฝันดีนะคะคุณชาย ทำไมหัวใจเราถึงเต้นแรงขนาดนี้ หรือเราจะชอบยายนั่นแล้วล่ะสิ นี่คุณชายพาฉันมาที่นี่มีอะไรหรอคะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่อยากมาเที่ยวเฉยน่ะ เฮ้ยคุณระวังเดี๋ยวล้ม เฮ้ยนี่คุณเป็นไรบ้างไหม ทำไมหัวใจเราถึงเต้นแรงขนาดนี้ล่ะ ทำไมหัวใจถึงเต้นแรงขนาดนี้ หรือนี่จะเรียกว่าความรัก ตอนนี้ฉันคงชอบเธอเข้าแล้วล่ะสิ เวลาผ่านไป ฉันกับคุณพานุก็ได้รักกัน และตอนนี้เรากำลังจะแต่งงานกัน แม่ภูมิใจในตัวลูกจริงที่ได้แต่งงานน่ะ ฝากดูแลลูกป้าด้วยนะ ครับคุณป้า จูบเลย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  ผมสัญญาว่าผมจะรักคุณตลอดชีวิตนะ ฉันก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ชีวิตของฉันก็กำลังมีความสุข และฉันก็ได้ท้องกับคุณพานุ
จบแล้วจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย